เออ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 เลิกเลิกเลิกทำช่องนะครับ โอ้ยโอ้ยเข้าเข้ามาก็คือ โดนดักนะ แบบว่า โอ้ยคิดว่าคิดคิดแต่ว่ามันมันจะเลิกทำช่องจริงฮะคิดเดี๋ยววะว่าว่ามันเป็นงั้นจริงนะนี่อย่างนี้ก็คือแบบว่า โดนดักแบบ ดักอะเออเคยเคยแบบว่าโดนดักแบบสมัยก่อนอะเขาเขาดักแบบว่ากดเข้าไปลิงก์สักอย่างอะแล้วแบบว่าเปิดไปปุ๊บแม่งไม่ใช่อะมันเป็นมันเป็นลิงก์อื่นแทนนะก็ก็ก็คือฟีลวันนะคลิปนี้ก็คือเป็นอย่างนั้นเลยนะก็ ก็ก็ก็คือ อืมโดนดักนั่นแหละ อืม นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงนะเอ่อไม่เลิกทำอยู่แล้วนะไม่น่าเลิกทำอยู่แล้วนะก็เอ่อแนะนำนะครับนะ กด unsub ช่องนี้ไปนะครับ กด unsub ไม่ต้องไป sub หรอกไร้สาระนะแล้วก็กด dislike ครับ แล้วก็คอมเมนต์ด่ามันนะคอมเมนต์คอมเมนต์ด่าเยอะนะ ด่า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 ไอเดียด่าเจฟด่าทุกคนเลย แล้วก็แล้วก็มากด sub ช่องภูเทพซ่าแล้วก็มากดไลค์ช่องผมนะแล้วก็ทิ้งเหนือช่องนี้นะไปไปช่องอื่นดีกว่านะอืมแค่นั้นพอนะ ก็เออเออ ก็โดนโดนกูยึดช่องน้อยน้อง